กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ยายน้อยพารวยมาเบิ่งความคืบหน้าในการก่อสร้างของวัดป่าโพแสงธรรมนะคะวัดป่าโพแสงธรรมเด้อค่ะอาเดือนเมษาปูเพิ่นสิยกเสา ยกเสาเอ่ออีกสิบต้นว่าสั่นปูว่า ยกเสาเฮ็ดเอ่อเฮ็ดหลังคาออกมาอีกเนาะค่ะของวิหารของวิหารหลังนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยายน้อยสิพาไปชมความคืบหน้าเด้อมื้อนี้ เพิ่นกำลังขุดเพิ่นเอิ้นว่าขุดหลุมได้เนาะค่ะ ขุดหลุมอันขุดหลุมเสาเนาะ ขุดขุดหลุมว่างต่อหม้อโอ้ค่ะ ยายน้อยใส่ซับบ่ค่อยเป็นเพราะว่าบ่รู้เรื่องเกี่ยวกับก่อสร้างนี่เด้อค่ะ ยายน้อยสิพาไปเบิ่ง อ่าพระ พระลูกวัดอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดงานเองเด้อค่ะ ขออนุญาตถ่ายทำเด้อเจ้าค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะขออนุญาตจะเฮ็ดงานหนักไรเด้อเจ้าค่ะ <laughs> ท่านได้อันชั้นนำปะนะจักรอบไปนอค่ะนี่
เอาแล้วเอาแล้ว
แล้วเหรอบ่คะ คันบ่ท่านได้ยายน้อยจะเอามาถวาย <laughs> เบิ่งเด้อเจ้าค่ะพี่น้องเห็นจังซี่เราอยากมาทำบุญนำบ่ค่ะ พี่น้องอยากมาทำบุญนำบ่เบิ่งดูค่ะ ตั้งแต่ยายน้อยมาฮอดวัดนี่เพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้วบ่เศร้าบ่หยุด คุณนะค่ะเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ยายน้อยขออนุญาตเพิ่นแล้วเด้อค่ะจังค่อยยืนอยู่ตรงนี้ได้เด้อค่ะพี่น้อง อย่าอันว่ายายน้อยบ่สุภาพเด้อค่ะยายน้อยขออนุญาตเพิ่นแล้ว พระก็อนุญาตยายน้อยแล้วพี่น้องเห็นจังซี่แล้วอยากมาทำบุญนำบ่ ขอเรียนเชิญเด้อค่ะ ขอเรียนเชิญ ท่านใดมีน้ำใจใสศรัทธาขอเรียนเชิญ มาร่วมสร้างวิหารหลังนี้กับวัดป่าโพแสงธรรมเด้อเจ้าอาวาสก็คือปู่สอน หรือพระแสงมณีกิตติปัญโยเด้อเจ้าค่ะ ขุดหลุมว่างต่อหม้อปะคะ
ครับผม
โอ้กินข้าวไปละลูก
แล้วครับ
กินแล้วบ่ โอ้ยลูกข่อยจะกินน้ำไป
กินนะครับ
น้ำกินแล้วบ่ลูก
ครับผม
ได้แล้วบ่น้ำโคก
นี่ครับ
แม่เอาให้อยู่แม่นบ่น้ำโคก
แซ่บไปสุดครับ
โอ้จ้ะ ไม่เฮ็ดแต่เช้าคุณบ่ลูก
ก็เมื่อที่สองครับนี่
มือที่สองนี่ที่ขุดหลุมนี่วันที่สองแม่นบ่คะ
ครับ
ป๊าดเบิ่งเอาเด้อพี่น้องให้แม่เอากล้องไปส่องได้ล่ะ เชื่อเฮาสิมีญาติโยมเพิ่นอยากมาทำบุญนำลูก ขุดขุดหลุมตรงนี้วันที่สองแม่นบ่ลูก ปาดเบิ่งดูค่ะ เพิ่นมาซอยงานทางวัดเด้อค่ะพี่น้อง แล้วพระอยู่วัดนี้เพิ่นก็จะทำงานเองเพื่อประหยัดแรงงานเนาะค่ะ บ่แม่นเพื่อประหยัดเงิน ใส่แรง ประหยัดเงินประหยัดงบประมาณเนาะค่ะนี่คุณพ่อเพิ่นก็มาซอยงานทางวัดเด้อค่ะ โมทนาบุญนำเพิ่นเด้อค่ะเบิ่งครูบาเพิ่นขุดขยันขันแข็ง จนยายน้อยว่าได้ฉันน้ำปะนะแน่บ่เนาะ เฮ็ดงานหนักเลยเด้อเจ้าค่ะ <laughs> นุ่นเบิ่งดูค่ะพี่น้องเห็นจังจี้แล้วอยากมาทำงานนำบ่ อยากมาซอยทางวัดสร้างบ่น้อค่ะขอเรียนเชิญเด้อค่ะ อาติดต่อโอนมาทางวัดโดยตรงเด้อค่ะ ยายน้อยบ่ขอรับปัจจัยผ่านยายน้อยจักบาทเด้อค่ะพี่น้องขอร้องเด้อยายน้อยขอเป็นแค่สื่อกลาง เป็นสะพานบุญบอกบุญเท่านั้นเด้อค่ะ เดี๋ยวยายน้อยสิพาไปเบิง บัญชีทางวัดที่พี่น้องอยากร่วมทำบุญ สามารถจะโอนเข้ามาร่วมทำบุญได้เด้อค่ะ ขอให้เป็นบัญชีของทางวัดเด้อค่ะยายน้อยไม่ขอรับผ่านบัญชีตัวเอง ไม่ขอรับผ่านบัญชีตัวเองเด้อเจ้าค่ะ เดี๋ยวพ่อไปเบิ่งอีกหลุมหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องทางพุ่นเพิ่นก็ขุด เพิ่นจะแบ่งอ่าขุดเป็นสองฝ่ายแม่นบ่ว่าทางพุ่นก็เห็นขุดคือกันทางหน้าอีกเนาะค่ะ มาแล้วหนึ่งสองสามหลุม ข้างละสิบต้นเนาะค่ะ ปูว่าสิพายกเดือนใดเนาะ
วันที่เก้ามีนาครับ
บอค่ะวันที่เก้ามีนาเนาะค่ะ สาธุอ่ะบอกบุญญาติโยมเฮามาทำบุญนำ ป้าดพี่โต พี่น้องเบิ่งดูค่ะ ขุดอยู่นี่สองวันขุดหลุมเพื่อวางต่อหม้อเสาเนาะค่ะ นี่นะคะพี่น้องต่อหม้อเสาสิเป็นจังซี่ อันนี้ก็ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก่อนๆก็จะเห็นเนาะค่ะยายน้อยนี่ถ่ายทำอัพลงไปแล้ว อัพลงไปแล้วหลายคลิปอยู่เด้อค่ะคลิปงานบุญของทาง วัดป่าโพแสงธรรม อันพี่น้องคะ อย่าว่ายายน้อยเป็นหยังคือลงตั้งแต่คลิปวัดป่าโพแสงธรรมแท้ พี่น้องเอ้ยวิหารหลังนี้ ใช้ทุนสร้างเริ่มต้นนี่เป็นเงินส่วนตัวของปู่แสงมณี เพิ่นมีความคิดอยากสร้างวิหารหลังนี้ให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ยายน้อยมาเห็นแล้วยายน้อยก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา อยากซอยทางวัดคือเป็นสะพานบุญเด้อค่ะพี่น้อง ยายน้อยบ่มีเงินทองมากมายสิจะมาซอยเหลือทางวัด ให้สร้างวิหารหลังนี้ให้แล้ว ให้เสร็จโดยไวนี่ยายน้อยบ่มีเงินทุนทรัพย์ ยายน้อยก็ขอเป็นสะพานบุญโดยอาศัยช่อง YouTube ช่องยายน้อยพารวยช่องน้อยๆนี่แหละเด้อค่ะพี่น้อง บอกบุญ บอกบุญมาซอยทางวัดสางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ท่านใดมีน้ำใจใสศรัทธายายน้อยก็ขอโมทนาบุญนำเด้อเจ้าค่ะ เดี๋ยวยายน้อยสิพาไปเบิ่งหมายเลขบัญชีของทางวัดเด้อเผื่อมีญาติธรรมท่านใด ยายน้อยอยากทำบุญนำก็โทรหาหลวงพ่อโลดเด้อค่ะโทรหาปู่เลย สอบถามหมายเลขบัญชีกับเพิ่นสอบถามงานบุญข่าวสารทางวัดกับเพิ่นได้อีกหนึ่งช่องทางคือกันเด้อค่ะ เด้อค่ะ ขุดอยู่สองวันแล้วเด้อยายน้อยบ่ได้มาตามข่าวให้ มาตามความคืบหน้าในการก่อสร้างอีกเนาะค่ะ ที่อ่าญาติธรรมบางท่านบอกว่าเอา อ่างาน บุญบุญที่ว่าเสาศาลานั่นนะคะเสาละหนึ่งหมื่น ต้นละหนึ่งหมื่นบาทนี่แหละค่ะเพิ่นขุดต่อหม้อต่อหม้อนี่เพิ่นขุดเพื่อที่ว่าจะวางเสานั่นล่ะค่ะต้นละหมื่นนั่นล่ะค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้อง ความคืบหน้าเนาะค่ะในการก่อสร้าง ก่อสร้างเพิ่นสิต่อออกมาอีกทางข้างเนาะค่ะ กันกันฝนนำได้ค่ะพี่น้อง เวลาฝนมาลมมานี่มันสาดฮอดกะสิบ่มีหม่องหลบฝนเห็นกว้างๆจังซี่เด้อค่ะพี่น้อง เห็นกว้างๆแบบนี้กะเวลาฝนมันมานี่ บ่มีหม่องสินั่งเด้ค่ะ อ่างานบุญวังหันวังบุญประทายข้าวเปลือกกับอัน กับผ้าป่าวังวันที่สิบสี่นั่นเด้อค่ะเพิ่นก็ได้ปัจจัยมาเพิ่นก็มาซื้อก็ได้เงินมาซื้อสิ่ง สิ่งก่อสร้างเพิ่มเติมก็คือมีเหล็กมีปูนเด้อค่ะพี่น้อง ทางวัดเพิ่นสร้างอีหลีเด้อค่ะเพิ่นบ่ได้เอาเงินญาติพี่น้องไปใส่ทางใดเด้อค่ะ วิหารหลังนี้ยังต้องการปัจจัยอีกเยอะเด้อค่ะพี่น้อง ยายน้อยขออนุญาตเป็นคลิปบอกบุญอีกหนึ่งคลิปเด้อเจ้าค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นคลิป ที่สัมภาษณ์ปู่ออกหน้าออกตาให้เบิ่งอยู่ปู่เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังแต่มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่เด้อค่ะ มื้อนี้ปู่เพิ่นไปธุระ ยายน้อย มาเลาะนี่ก็ไม่เห็น ทางวัดเพิ่นกำลังก่อสร้างเพิ่มเติม กะทายถ้ำ เพื่อสิออกอากาศบอกบุญให้พ่อแม่พี่น้อง ผู้พี่ผู้ที่มี อ่าศรัทธาอยากสร้าง อยากทำบุญเนาะค่ะเนาะ บางท่านโอ้ยนึกอยากทำบุญเนาะค่ะ แต่ไม่รู้จะไปทำที่ไหน ไม่รู้จะทำบุญอะไร เนาะค่ะ ไม่รู้ว่าจะทำบุญอะไรทำบุญอะไรก็เกิดเป็นกุศลเป็นผลบุญทั้งนั้น แต่ถ้าทำบุญด้วยการสร้างศาลามันก็จะเป็นบุญใหญ่เด้ค่ะ เป็นบุญใหญ่ บุญมหาศาลการสร้างวิหาร สร้างศาลาสร้างวิหารนี่มันจะเป็นบุญใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง เป็นบุญใหญ่ มันก็จะเป็นบุญต่อบุญ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกทางนั้นเด้อค่ะพี่น้องยายน้อยสิพาย่างเลาะเบิ่งอีกเด้อค่ะ อ๋ออ๋อก่อนสิไปเบิ่งทางนั้นเฮาไปเบิ่งหมายเลขบัญชีก่อนเนาะค่ะ ไปดูหมายเลขบัญชีก่อน เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ท่านใดต้องการทำบุญกับทางวัด แคปหน้าจอไว้เบิ่งโลดเด้อค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลย หรือไม่เข้าใจที่ยายน้อยลงคลิปยายน้อยเลี่ยไล่บอ ให้โทรมาสอบถาม กับทางวัดก็ได้เด้อค่ะนี่เด้อค่ะเบอร์โทรยายน้อยซูมไกลๆ เป็นเบอร์โทรของทางวัดโทรมาสอบถามได้เลยถ้าบ่แน่ใจว่าเอ๊ยายน้อยนี่ มาบอกบุญดูแท้ ยายน้อยเป็นสะพานบุญให้ทางวัดเด้อเจ้าค่ะ อันนี้ก็หมายเลขบัญชีทางวัดเด้อค่ะ ยายน้อยไม่รับปัจจัยโอนเข้ามาหาตัวเองเลยสักบาทเด้อค่ะ สงสัย อะไรไม่เข้าใจให้โทร ให้โทรสอบถามทางวัดใดเลยเด้อเจ้าค่ะ ยายน้อยเป็นแค่สะพานบุญ ถ้าเงินทำบุญนี่บ่ต้องโอนมาหายายน้อยเด้อเจ้าค่ะ ทางวัดเพิ่นใส่บัญชีนี้เด้อค่ะ บัญชีนี้เด้อเจ้าค่ะ ถ้าไม่เข้าใจก็โทรสอบถามได้นะคะ พี่น้องคะพี่น้องแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งโลดเด้อค่ะ ยายน้อยก็สิโชว์บัญชีของทางวัดดูหลายก็บ่ได้เด้อค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อเจ้าค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ อ่า ร่วมทาง ร่วมสร้างร่วมบุญกับทางวัดวัดป่าโพแสงธรรมยายน้อยขอขอบคุณขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้มี เงินเทวดาใช้จ่ายทุกเดือนทุกเดือนเนาะค่ะ ท่านลอยให้ได้เป็นหมื่น ท่านหมื่นให้ได้เป็นล้านเป็นแสนเป็นหลายๆล้านเด้อค่ะเด้อ ขอขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบอกบุญเด้อค่ะ พี่น้องพี่น้องแฟนช่องของยายน้อย ทั้งหลายยายน้อยมาแล้วเห็นเพิ่นน่ะขุดดินน่ะ ยายน้อยก็อดบ่ได้ที่สิบอกบุญให้ทางวัดเด้อค่ะ ขออนุญาต ใช้สื่อช่อง YouTube ช่องยายน้อยพารวยบอกบุญ เป็นสะพานบุญให้ทางวัดเด้อค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบุญกุศลที่ยายน้อยทำได้คือกันเด้อค่ะ ยายน้อยไม่มีเงินที่จะมาช่วยทางวัดเยอะๆยายน้อยก็ขอเป็นสะพานบุญบอกบุญผ่านช่อง YouTube เด้อค่ะ จะว่ายายน้อยมาบอกบุญดูเด้อค่ะยายน้อยนี่ สงสาร สงสารเพิ่นทำงานหนัก เพิ่นทำงานหนักเพิ่นก็อยากสร้างให้มันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอยายน้อยให้เบิ่งอีกแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอไว้เด้อเจ้าค่ะ อ่ะซูมเบอร์ทางวัด คักๆอีกเทื่อนึงเด้อค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อเด้อค่ะ โทรมาสอบถามได้เด้อค่ะ แล้วก็ นี่หมายเลขบัญชีของทางวัดเด้อค่ะ ห้ามโอนมาหายายน้อยเด็ดขาดเด้อเจ้าค่ะยายน้อยเป็นแค่สะพานบุญ อาศัยช่องยายน้อยพารวย เป็นสะพานบุญซื่อๆเด้อค่ะขอขอบคุณเด้อค่ะทุกท่าน ยายน้อยสิพาไปเบิ่งทางนั้นเด้อค่ะ มื้อนี้เฮ็ดงานหนักหลายยายน้อยสงสารพาว่าเพิ่นได้ฉันน้ำปานะบ่เด้อค่ะ <laughs> บ่สำบายก็ยังทำงานอยู่เด้อพี่น้องนี่ ท่านไม่สบายนะแต่ท่านก็ยังทำงานอยู่ พอยังติค่ะพ่อเพิ่นอยากให้มันแล้วเด้อค่ะพี่น้อง บ่สำบายแต่ก็ยังทำงานเด้อเพิ่นเจ็บป่วยอยู่เด้นี่ค่ะ แต่เพิ่นก็ยังทำงาน เพราะหยังค่ะเพราะอยากให้มันแล้ว พี่น้องเจ้าค่ะเห็นจังซี่นะอยากมารวมทางวัดสร้างบ่ค่ะ ถ้าอยากมารวมทางวัดสร้างก็ขอเชิญเด้อค่ะ ขอเชิญเด้อค่ะมื้อนี้อากาศหนาวหนาว พายุเข้าฝนตกเนาะพี่น้อง แต่พระที่นี่ ไม่หยุดทำงานค่ะถึงจิเจ็บจิป่วยเพิ่นก็ลุกขึ้นมาทำงานเด้อค่ะเพราะหยังที่เพิ่นอยากสร้างให้มันแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เด้อค่ะพี่น้องนี่เด้อค่ะรูปลักษณ์ศาลา ปู่เพิ่นสิเฮ็ดจากตรงนี้เด้อค่ะตรงนี้เพิ่นสิเฮ็ด ต่อเถิบออกมาอีกเด้อค่ะ ต่อเถิบออกมาอีก ก็คือส่วนนี้เด้อค่ะที่ขุดหลุมไปนี่ ขุดหลุมลึกเพื่อที่จะวางตอหม้อเด้อค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือคือยังขุดบ่ทันแล้วนะคะ เด้อค่ะพี่น้อง ยังขุดบ่แล้วโอ้ขี้ดินเหนียวอากาศก็หนาวเด้อค่ะมื้อนี้ ฝนก็ตกเป็นบางช่วงนะคะ นี่อีกหลุมหลุมที่สามพี่น้อง ค่ะ หลุมที่สี่ ว่างต่อหม้อแล้วก็เสาแต่ละต้นนี่กับ ต้นละหนึ่งหมื่นบาทเป็นเจ้าภาพเสาหนึ่งต้นเด้อค่ะพี่น้อง อ่า เด้อค่ะพี่น้อง ขุดอยู่สองมื้อ มื้อนี้ยายน้อยมาตั้งโดนแล้วเด้ เห็นมันขุดบ่เศร้า อดบ่ได้ที่จะขึ้นมาทายทำบอกบุญเนาะค่ะพี่น้อง ซอยเหลือทางวัดเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นต้องขุดลงไปเลิกๆมันจั่งสิแข็งแรงรับน้ำหนักได้เด้อค่ะ ปู่แสงมณีเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดคักแท้ๆเด้ เพิ่นบ่เฮ็ดหยังสุกเอาเผากินเด้เจ้าค่ะ มันความลึกของหลุมด้วยนี่ เบิ่งครูบาเพิ่นขุด พุ่นน่ะ สองวันแล้วพุ่นน่ะพี่น้องเห็นจั่งซี้แล้วอยากมาทำบุญนำบ่ค่ะ เห็นแบบนี้แล้วอยากมาทำบุญด้วยไหม ขอเรียนเชิญเด้อค่ะ ขอเรียนเชิญญาติธรรม
โอ้จริงแม่หาในตะกร้านะดู รถสองคันนั่นล่ะ
พี่น้องท่านใดมีน้ำใจใสศรัทธา อยากทำบุญแต่ไม่รู้ว่าจะทำบุญอะไรหรือจะไปทำบุญที่ไหน ขอเรียนเชิญเด้อค่ะที่วัดป่าโพแสงธรรม อยู่อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีโดยมีพระแสงมณีกิตติปัญโญเป็นเจ้าอาวาสเด้อค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณที่รับชมยายน้อยพารวยเป็นสะพานบุญบอกบุญให้ทางวัดป่าโพแสงธรรมเด้อค่ะขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ